สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้พาพี่น้องมารับชมนะครับ อ่าวันนี้พระอาจารย์นะครับ นะครับเจ้าอาวาสวัดป่าลานหินตัดนะครับ พระปลัดสมบูรณ์สุมังคโลนะครับท่านได้มาลงปาติโมกข์นะครับที่วัดโคกกระชายนะครับวันนี้นะครับ ก็มาถ่าย ให้พี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะได้รับชมนะครับว่าด้านในนี่ มี โรงทานเยอะไหมนะครับแล้วก็มีของขาย นะครับมีพี่น้องเราญาติธรรมของเรามากันเยอะหรือเปล่านะครับ อ่า พระคุณเจ้าจะเยอะจะน้อยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในกัน ไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ เยอะมากนะครับด้านใน มี โรงทานก็เยอะนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับด้านในนี่ นะครับ อ่ะมาเจอแล้วครับนี่ก็เป็น อ่าโรงทานนะครับมาจากวัดป่าลานหินตัดนะครับ เป็น น้ำนะครับ น้ำ โอเลี้ยงนะครับน้ำโอเลี้ยง น้ำโอเลี้ยงน้ำกระเจี๊ยบ อ่ะเดี๋ยวจะพามาชมอันนี้ก็จะเป็นไอศครีม นะครับ โรงทานไอศครีม ครับ เยอะมากนะครับเยอะมาก นี่ก็จะเป็นส้มตำ ครับส้มตำ อ่าอันนี้ต่อแถวนะครับต่อแถวขนมครกนะครับ เข้าแถวรอขนมครกนะครับ อ่ะ ขนมครกขายดีมากนะครับจะหมดแล้วนะครับ อ่า ทางนี้ส้มตำนะครับ ส้มตำ พี่น้องเยอะมากนะครับวันนี้ อ่ะ ครับตอนนี้พระคุณเจ้าท่านก็ได้เวลาสวดปาฏิโมกข์แล้วนะครับ อยู่ด้านใน อ่ะ ก็มีของขายนะครับ อ่ะเดี๋ยวพามารับชมฝั่งนี้กัน ครับมี ทอดมันปลาแล้วก็ผัดหมี่นะครับโรงทานฝั่งนี้
นุปาเทนิยธรรมาสันติวิทัสังกิเลสกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสกาธรรมโมจวิตา ธรรมา
ครับก็โรงทานเยอะมากอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมไปเรื่อยๆนะครับ
ธรรมาอวิตกาวิจาราธรรมาเปติปัสสตาธรรมา โตตาปะสตาธัมมาอุเบกขาสหกตาธัมมาทัสเนนะปะหาตาปะธัมมาภาวนายปะหาตาปะธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหาตาปะธัมมาทัสเนนะปะหาตาปะเหตุกาธัมมาภาวนา ยกาธัมมาเน
นี่ก็มีส้มตำ
วทัส เน
ครับ
นะนะภาวนายปะ
<laughs> ครับสวัสดีครับผม
หาตาปะเหตุกา
หมดหมดแล้วยังพี่
มาอาสยธามิ
คนเยอะ
ธัมมาอปัจจยธามิโน
ครับผม ครับผม อ่าพี่พี่บอกว่าส้มตำหมดแล้วนะครับ
อาสยธามิโน
หมดแล้ว ครับผม
นาปัจจยธามิโน
<laughs> นะครับพี่พี่ก็มีไอศครีมนะครับไอศครีม
ธัม สุ ขา มา สุขาธัมมาสุ
นะครับ ครีม
ขามาสุขาธัม
โอ้วันนี้คนเยอะมากนะครับเยอะมาก
มายะหะ
โอ้โรงทานก็เยอะนะครับโรงทานก็เยอะ อ่า อ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้ กำลังจะเปิดขนมปี๊บนะครับก็กำลังเข้าแถวกันอยู่นะครับ อ่ะ ครับเป็นลงอุโบสถสุดท้ายนะครับก่อนที่จะออกพรรษานะครับ อ่ะก็จะจัดใส่ แก้วนะครับให้พี่น้องของเรานะครับลูกๆหลานๆนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี นะครับก็จะ เดินให้รอบๆนะครับได้ถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง YouTube นะครับ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ